ครับผมเอาวันนี้ก็เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งให้ชม คลิปคลิปนี้เป็นข้อคิดนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่ก็แปดปีแล้ว ผมจะให้ดูอย่างนี้นะรุ่นชุดพวกนี้ผมเช่ามาสมัย เจ็ดแปด ปีที่แล้วนั่นหมายความว่าผมเช่ามาหลังจากเหรียญนี้ออกมาได้ไม่นาน ผมตามเก็บนะในงานประกวดโรงเรียนนายร้อยตำรวจสัมภาระนะ ทุกร้านที่เล่นสายปู่ทวดมีเหรียญชุดนี้ขาย แทบจะทุกร้าน ผมตัดบางเหรียญมาอย่างเหรียญเนี้ยนะ ผมตอนนั้นนะผมตัดมาเขายังไม่แยกบล็อกเขายังไม่แยกบล็อก ผมก็ต้องซื้อเฉลี่ยมาผมมีเหรียญเนี้ยอยู่น่าจะประมาณสักสิบกว่าองค์มั้ง สิบกว่าองค์มั้งเพื่อนผมก็มีเยอะนะ เพื่อนผมโทรมาบอกว่าไงรู้ไหม ตอนหลังพอเขาแยกบล็อกเสร็จปุ๊บคนเอาของเก๊เนี่ยเอาบล็อกผมเนี่ยตัวเนี้ยเขาเขาแยกกันไงผมจำไม่ได้แล้วนะเขาแยกกันเป็นนิยมไม่นิยมมีมีจุดมีจุดที่เลขศูนย์มีเนื้ออะไรของเขาเนี่ยแหละ แต่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือว่าเนี่ยผมเล่นพระใหม่เพราะอะไร ผมเล่นพระใหม่ผมเล่นเป็นพุทธพาณิชย์ผมพูดตรงๆนะผมเล่นเป็นพุทธพาณิชย์ มีราคาผมเทออกมีราคาผมเทออกแต่ผมโดนอะไรรู้ไหมขนาดผมหนีพระเก่า ผมเล่นพระใหม่ผมเล่นผมเล่นทุกหน้าคนถามผมเล่นพระอะไรผมเล่นหมด อะไรที่ผมมองว่าศรัทธามา แล้วแล้วแล้วเงินมันได้ผมผมผมขาย <laughs> ผมขายผมผมไม่ได้ยึดติดอะไรขนาดนั้นนะ นะแต่ผมไม่ได้ยึดติดอะไรขนาดนั้นเนี่ยผมไม่ดูเนี่ย องค์เนี้ยหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ ผมขายเอ่อทับทิมไปมั้งกะเนื้อนวะหน้าทองคำไปมั้งขายไปน่าจะเท่าไหร่วะ ขายไปน่าจะแสนหนึ่งมั้ง หรือหย่อนแสนหน่อยหรือยังไงเนี่ยแหละผมขายไปสองปีแล้วตอนนั้นราคาขายไปได้ประมาณเดือนนึงปุ๊บราคามันมาพีคเหรียญเดียวก็น่าจะร่วมแสนแต่ตอนนี้ราคาก็ร่วงเห็นไหม ถ้าผมถึงบอกว่าถ้าเกิดเราเก็งเป็นกำไรได้นะผมถึงอยากบอกเป็นแนวทางพี่ๆที่สะสมนะถ้าพี่เก็งได้ถูกทางเก็งได้ถูกสายอย่าไปเก็งตามเซียนมองตลาดให้ออกมองตลาดให้ออก แล้วปล่อยออก เนี่ยชุดนี้ผมรอนะผมรอแยกบล็อก เจ๊ไม่ไม่ฟังกันนะอย่าเพิ่งนะเมื่อกี้หลวงพ่อสาครตัดไปก่อนผมผมพยายามจะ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 มาผูกให้ฟังเอ่อเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้ เอางี้แถวบนเนี่ยเป็นเหรียญเลื่อนสอง แถวเนี้ยน่าจะเป็นร้อยชาติกะเฮ้ยราคาไม่ให้ดู องค์นี้น่าจะเป็น เอ่ออะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอชมนิดนึงก่อน ร้อยปีร้อยปีร้อยปีเนี่ย สี่องค์เนี้ยเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาเขียวลงยาแดงนวะหน้ากากเงิน นะ สี่องค์เนี้ยสี่องค์เนี้ยกะนี่คือนี่คือบางส่วนของผมสององค์นี้นะผมมีอัปปาก้าด้วย เป็นเนื้อเอ่อเป็นร้อยปีหลวงปู่ทวด นะหนังสืออ่ะมันไม่ได้ครอบคลุม cover ถึงตรงนี้นึกออกไหม อ่ะผมจะเล่าอย่างนี้ฟังก่อนพอเขาแยกบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเอาบล็อกของผมเนี่ย คนทำพระเกนะเอาบล็อกเนี่ยพวกเนี้ยไปปั๊มใหม่ ไปแกะไปถอดพิมพ์คอมปั๊มใหม่กลายเป็นเขาตีว่าพระชุดเนี้ยเก๊หมด พระตัวตัดตัวเนี้ยเก๊หมดหน้าเนี้ยเก๊หมด สบายไหมล่ะ สบายไหมล่ะ ผู้ผมก็ยังยังยึดมั่นกันนะบอกว่าผมไม่สนใจคือคือเขาไม่ได้ตีว่าตัวตัดนี้เก๊นะผู้ผิดเขาตีว่าเขาตีว่าตำหนิเนี้ยเก๊ แต่ผู้ผมมามั่นใจเพราะผู้ผมซื้อมาตอนนั้นน่ะพระเพิ่งออกนึกออกไหมผมซื้อมาองค์ละห้าร้อยห้าสิบผมซื้อมาองค์ละห้าร้อยห้าสิบเนี่ยหลักหมื่นหมด เนี่ยตรงนี้ก็หลักหลัก หลักพันมั้งจำไม่ได้ละนี่เนื้อเงินมั้งใช่ไหมเนื้อเงินมั้งใช่ใช่ใช่โอ้ยอันนี้หลักหมื่นองค์นี้หลักหมื่นองค์นี้เหรอผมทำราคาติดเอาไว้ข้างหลังไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่มีมั้ง เนื้อเงินพ่นทรายก็หลักหลายพันนะครับหลักหลายพันอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อเออเลื่อนสองหลายพันอยู่แต่เลื่อนสองผมไม่ได้รู้นะว่าว่าว่าผมโดนว่าผมโดนเก๊หรือเปล่านะแต่ชุดนี้ไม่มีเก๊ เนี่ยผมเล่นมันหนีมาเล่นพระใหม่ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยคุณจะเชื่อวงการได้ยังไงวงการเขารู้ว่าใครทำพระเก๊แต่เขาก็ยังปล่อยให้วงคนพวกนี้มันทำพระเก๊อยู่เพราะเขาถือว่า คุณก็เล่นพระแท้สิคุณดูตำหนิให้เป็นสิคุณมาฟังเราสิคุณมาซื้อหนังสือเราผมมีหนังสือหลวงปู่ทวดอยู่นะผมซื้อมาเล่มมา สองพัน กว่านั้น สองพัน กว่าหรือ สามพัน เนี่ยแหละหรือ สามพัน กว่าเนี่ยแหละผมไม่เคยเปิดอ่านนะมีรุ่นพี่ผมยืมหนังสือผมไปอ่านครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็เก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิม ผมมีหนังสือหลวงพ่อสุดไอ้หลวงพ่อลุ่งหรือหลวงพ่อสุดเนี่ยแหละไอ้หลวงพ่อเออหลวงพ่อสุดผมก็ไม่เคยอ่านนะผมถึงบอกว่าผมจำหน้าพระได้ ว่าพระหน้านี้แท้เนื้ออย่างเงี้ยแท้ แต่พอเป็นพระใหม่มันดูยากคุณรู้ไหมแต่ผมก็ยังพอจำหน้าพระได้ว่าแท้เป็นยังไงเนื้อโลหะเป็นยังไงลงยาสีเป็นยังไงเกล็ดของลงยาเป็นยังไง นึกออกไหมนึกออกไหมเออแต่พอหลังๆพอมันเป็นถอดคอมมาปุ๊บเนี่ยพอมันถอดคอมคอมได้เนียนมาปุ๊บเนี่ยมันดูยาก เนี่ยแล้วคุณจะเล่นยังไงกันพระใหม่ ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดคุณไปซื้อหนังสือเนี่ย พอถึงเวลาเนี่ยปีนึงให้หลัง คนทำคนทำเก๊ออกมาพอมันเขาเริ่มจับว่าคนเริ่มนิยมเขาจะเอาหนังสือพวกนั้นไปทำ แต่พระเก่ามันทำยากเขาก็เลยเขาคนทำพระเก๊เลยไม่ค่อยนิยมละเพราะว่ามันจับทางกันถูกถูกไหมเขาก็เลยมาทำพระใหม่ พอเขาทำหนังสือพระใหม่ออกมาเขาก็ไปทำเก๊หนังสือเนี่ยพอปีเดียวอ่ะมันก็จะมีเก๊ออกมาเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตอนนี้มีเก๊ใหม่เก๊ทำได้เก๊ทำได้แล้วถามว่าหนังสือมันตอบโจทย์พวกคุณเหรอ หนังสือมันไม่ได้ตอบโจทย์ถูกไหมหนังสือมันไม่ได้ตอบโจทย์แต่สิ่งที่ตอบโจทย์คือคุณต้องมองพระให้ออกว่าอันไหนคือพระเก่าอันไหนคือพระใหม่อันไหนคือพระทำ อันไหนคือไม่ทำ ผมชอบคำพี่แพ้สงขลานะผมนี่ผมตามดูเขาอยู่นะเห็นเขาผมตามไปเป็นเพื่อนเขาอยู่นะ เขาเขามีเขามีคำพูดนะประโยคนึงนะที่ลงหน้าเฟซเขานะผมอาจจะใช้คำพูดผิดผมต้องขออภัยนะแต่แต่คำพูดเขาประมาณว่าถ้าคุณซื้อพระเหี้ย จากกรรมการที่อยู่ในกองประกวดเหี้ย คุณก็จะได้บรรทัดฐานของพระเหี้ยมาศึกษาประมาณนี้นะ นั่นหมายความว่าอะไร คุณดูพระเองดีกว่าคราวนี้พี่พี่พี่แพ้สงขลาเนี่ยเขาดูพระเก่งนะผมตามดูเขามีข้อมูลดีนะ เขาบอกว่าเขาเขาหลังปีใหม่เนี่ยเขาอยากจะเปิดสอนแต่ไม่รู้จะมีคนเรียนกับเขาไหมซึ่งคนที่อยากจะเรียนกับเขาหนึ่งคือคนต้องชอบสะสมหลวงปู่ทวดจริงๆเพราะท่านเพราะเขาเก่งด้านนี้ สองคนที่คนที่จะไปเรียนกับเขานั่นคือคุณจะต้องเปิดร้านขายพระซึ่งคุณจะต้องรู้ตำหนิชี้ขาดชี้เป็นชี้ตายได้ว่าที่คอมมันทำไม่ได้เพราะว่าในจุดที่มันซ่อนอยู่อ่ะมันจะมีเสี้ยนซ่อนอยู่อีกทีหนึ่งซึ่งคอมมันทำไม่ได้ เขาก็จะมาชี้ตำหนิที่ไม่เหมือนเซียนอีกทีหนึ่งให้คุณรู้ในเฉพาะกลุ่มยังไงคุณก็เดินเจอของแท้ที่ผมเคยบอกว่าเพื่อนผมเคยโดนสิบขีดมาสิบขีดแต่ตัวตัดแท้เพราะพระแท้แล้วเขาไปถอดคอมใหม่ ทำเขาเอาเขาเอาไปแก้ถ้าจำไม่ผิดนะเขาเอาพระเนี่ยไปแก้หน้าให้เป็นสิบขีด แล้วมาขายในราคาเป็นสิบขีดหลวงปู่ทวดเออ ผมถึงบอกว่าคุณคุณจะเล่นสากลเนี่ยหรือคุณจะยึดหนังสือเนี่ย ถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยนะถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยคุณจะดูคุณผมมันไม่มีใครหรอกที่ดูพระในทุกจังหวัดได้ได้ได้แม่นยำขนาดนั้นนะ คุณลองคิดดูนะถ้าเกิดคุณเป็นเซียนจริงนะ คุณ คุณไม่มีทางหรอกผมพูดได้เลยคุณไม่มีทางดูพระเป็นทั้งจังหวัดทั้งประเทศหมดคุณก็ต้องมีตำราคุณมาเปิดดู ตำรามีหนังสือมีไว้ได้คุณแต่คุณมีเอาไว้แค่จำหน้าพระ แล้วคุณเอามาดูแค่ว่าวิธีการสร้างอ่ะเขาสร้างยังไง นึกออกไหมวันเขาสร้างยังไงเป็นหล่อช่อเหรียญปั๊มปั๊มแบบไหนข้างกระบอกข้างเลื่อย ถูกไหมเป็นหล่อจากโลหะประเภทไหนอ่ะหล่อยังไงหล่อหล่อหล่อเทก้นหรือหล่อเทช่อแค่นั้นแหละแล้วคุณก็จำหน้าพระได้แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อหนังสือคุณพกโทรศัพท์เครื่องเดียวคุณซื้ออินเทอร์เน็ตได้เลยถูกไหม คุณลองคิดดูนะถ้าเซียนคนนึงเก่งจริงนะทำไมเวลาเราที่เราไปเรียนหนังสือทำไมอาจารย์คนเดียวไม่สอนทุกวิชาให้หมดภายในคนเดียวเพราะว่าเขามีคนที่เข้าใจแขนงลึกๆในบางแขนงได้ดีกว่าเขาถึงต้องมีอาจารย์รายวิชามาสอนพวกเรา สมัยนี้ก็ยังเป็นเพราะไม่มีอาจารย์คนไหนไม่มี professional ไม่มีไม่มี professor คนไหนที่มาสอนวิชาเดียวไอ้ที่ที่สอนคนเดียวได้ทุกวิชาคุณเข้าใจไหมทุกคนจะเก่งเฉพาะด้านทุกคนจะเก่งเฉพาะด้านแล้วถามว่าสมาคมคุณเอาใครมาคุณเอาใครมาก็ไม่รู้ว่าเป็นเด็กกะโหลกกะลาที่ไหนก็ไม่รู้ว่า แล้วมาตีพระคนอื่นเขาเก๊เนี่ยแล้วทุกวันนี้พอพอโดนตีเก๊เพราะอะไรอ่ะเพราะโดนเพราะโดนยัดพระเข้ามาแล้วคุณก็ต้องมาตีกันไอ้เซียนบางคนนะเพื่อนๆผมบางคนก็ก็ก็คือไม่เอาแล้วในงานประกวดไม่ยอมไปเป็นกรรมการ บางคนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมส่งเหรียญเจ้าสัวให้เพื่อนผมดูนะที่เขาขายพระนะผมเขาบอกว่าไม่เคยเห็นไม่ดีครับ เออหน้าลิงผมอะ ผมว่าเป็นห่วงนะเพราะถ้าเกิดคุณขายพระเก่าแต่ถ้าเกิดคุณขายวาระชัดเจนไปปุ๊บเนี่ยทุกคุณคุณน่ะรอด แต่เมื่อไหร่ที่คุณขายวาระไม่ชัดเจนแล้วคุณเอาตัวคุณมาการันตีวันใดวันหนึ่งความไม่ชัดเจนตรงนี้มันโผล่ขึ้นมาคุณจะต้องรับคืนพระและสิ่งที่คุณพยายามเอาเอาตรงนี้มาเป็นอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวคุณนะคุณจะลำบาก ฉะนั้นคุณเล่นเนี่ยคุณอยากการันตีคุณซื้อแล้วคุณเจอคนที่เล่นแข็งและจบได้จบแต่คนสมัยนี้เล่นและจิตไม่แข็งการันตีไหมครับรับประกันไหมครับผมชอบพี่ท่านหนึ่งนะ ที่เขาที่ชื่อในวงการเขาชื่อออสเลี่ยมทองพี่ออสเลี่ยมทองเขาลงหน้าพระนะปุ๊บนะพระหลักด้วยนะหลักล้านด้วยนะเขาเอาลงพระหน้าเว็บหน้าเฟซเขาเขาบอกเลยสวยเบอร์โทรนี้ออสเลี่ยมทองเขาไม่มีคำว่าประกัน คนที่ซื้อเขาอะหน้าหน้าชื่อเขาอะมันรับประกันตัวเขาเองอยู่แล้ว เขาไม่ต้องรับประกันถ้าพระเขามีปัญหาคุณวิ่งไปหาเขาได้เลยยังไงเขาก็คืนเงินให้คุณพี่ออเลี่ยมเลี่ยมทองชื่อในวงการเขามีอยู่แต่คุณไปดูเซียนสมัยนี้ดิเซียนใหญ่ๆโตๆที่ไลฟ์สดขายพระที่ประมูลพระเป็นล้านๆเนี่ย เรารับประกัน วี ไอ พี ครับอะไรคือ วี ไอ พี อ่ะ หักหักแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม วี ไอ พี หรือยังไง หรือหรือหรือมันคือยังไงใช่ไหมเนี่ยคุณคุณต้องมาการันตีให้คนอื่นเขาสบายใจเพื่อชื่อคุณมันการันตีตัวคุณเองไม่ได้ใช่ไหมทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยเนี่ยแล้วบางคนก็มาบอกเนี่ยสายตรงนะเบี้ยแก้นะโถเนี่ยตอนนี้เขาขายข้ามรุ่นขายข้ามยัดขายนั่นไปก็คุณขายแพงกว่าเขาแล้วคุณขายไม่ได้เขาขายได้คุณก็ต้องปล่อยเขาไป ถูกไหมเนี่ยคุณดูดิเนื้อเงินเนี่ยหน้าเลื่อน ภาพผมแท้นะ ภาพผมแท้นะถึงบอกว่าถ้าเกิดอยู่กับผมเนี่ยแท้ถ้าสมมติมีใครมาขอเช่าผมแล้วคุณไม่แข็งต่อแล้วคุณไม่แข็งพอคุณคิดจะเอาภาพผมไปขายต่อ พอถึงเวลาพอเปลี่ยนเป็นมือที่สองมือที่สองก็ต้องไปให้เพื่อนคนนั้นคนนี้ดูซึ่งเพื่อนของคนที่สองก็จะไม่รู้จักกับกับคนกับกับคนที่ซื้อต่อผมไปและเขาก็ไม่รู้จักกับผมฉะนั้นพระเนี่ยพอไปเจอสวดเข้าก็เกทันทีนึกออกไหมผมถึงผมถึงไม่ค่อยขายให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าถ้าถ้าในช่วงที่ผมขายนะผมถึงไม่ขายให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้า ผมจะขายให้กับคนที่รู้โปรไฟล์ผมเฮ้ยไอ้นี่มันเล่นพระดีเว้ยไอ้นี่มันไม่หลอกขายเว้ยไอ้นี่มันไอ้นั่นไอ้นี่เว้ยมันแบ่งให้เราจริงเว้ยพระราคาแม่งขึ้นหมื่นเว้ยเฮ้ยมันขายราคาทุนให้เราตอนที่มันเอามาเว้ยถามว่าทำไมผมมองว่าผมมองว่ามันเป็นการเก็บรักษาเงินของผมเอาไว้ดีกว่าผมเอาเงินไปกินเหล้าเมายาถูกไหม เนี่ยมันง่ายๆไหมเลยผมเล่นพระเล่นง่ายๆผมไม่ได้ จำเป็นต้องคิดอะไรซับซ้อนแต่ที่ผมมาให้ดูราคาเนี่ย เพราะผมก็เจ็บเจ็บมาเยอะ ไม่อยากจะร้อง <laughs> เจ็บเองอ่ะคือเงินผม อันนี้ชุดนี้หลวงปู่ทวดจริงๆผมไม่เล่นนะ ผมจะพูดในนี้เลยนะมีพระรุ่นไหนมีพระวัดไหนบ้างที่ผมไม่เล่นรู้ไหมหลวงปู่ทวด พอผมเล่นไปปุ๊บเป็นไงรู้ไหมผมแพ้ผมแพ้พิมพ์แพ้ทรงท่านผมเลยเดินหลวงปู่ทวดผมติดดอยหลวงปู่ทวดอยู่หลายแสนนะ หลายแสนนะ อ่ะ ผมที่ผมไม่เล่นนะหลวงปู่ทวด เพราะหลวงปู่ทวดน่ะท่านมีเยอะไม่ใช่พระท่านไม่ดีท่านมีเยอะแต่เวลาติดราคาทุกวันนี้ราคาลงนะแต่ก็ยังยืนในราคาใน ราคายังยืนในพระหลักหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินวัดดอน หลวงพ่อเงินวัดดอนทำไมไม่เล่นเพราะคนที่เล่นพระมาก่อนพระบางชุดเนี่ยเขามีการขโมยออกไปนานแล้วตอนหลังออกมาขายพอออกมาขายเนี่ยพระเขาไม่ได้โดนอากาศพระเขาอยู่ในห้องเขาเก็บรักษาอย่างดีแล้วเขาเป็นวาระการสร้างต่อเนื่องเหมือนหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วคนก็ไปตีว่าไม่ถึงยุคก็ไปตีตกไปผมรู้อยู่นานแล้วผมถึงไม่เล่น แต่ตอนนี้ที่ผมมาเล่นเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยมันไปเปิดลังมาได้มันก็มาขายอ่ะพอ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 แค่นั้นหลวงพ่อน้อยผมไม่เล่นเพราะสมัยก่อนที่ผมเล่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่า เพื่อนผมที่อยู่ใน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 วงการพระที่นครปฐมเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามึงจะเล่นนะมันเห็นว่าผมเล่นมันบอกว่ากูเห็นมึงเล่นพระหลายหน้ากูขอเตือนมึงไว้หลวงพ่อน้อยมึงอย่าเพิ่งเล่นตอนนี้พวกกูกำลังดันราคาให้ไอ้ตอนนี้พวกกูกำลังดันราคาให้เจ้าใหญ่อยู่ หลวงพ่อน้อยขึ้นไปหลักล้าน ไม่ใช่ท่านไม่เก่งนะท่านดีนะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะท่านเก่งนะ ท่านเก่งนะแล้วคุณรู้ไหมในกุฏิของเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยที่เพิ่งจะมรณภาพไปอ่ะท่านมีอยู่อีกหลายบาทนะผมจะบอกให้ใส่บาตรใส่บาตรน้ำมนต์ไอ้ใส่บาตรพระเอาไว้ยังมีอีกหลายบาทนะรุ่นแรกอ่ะคุณรู้กันไหมแล้วคุณไปเล่นกันเป็นล้าน สวยๆเนี่ยนะในวงการเนี่ยนะเขาอยู่กับพวกท่านอาจารย์หมดแล้วพวกท่านอาวุโสที่เป็นนักสะสมโบราณกันหมดแล้วแล้วคุณไปเล่นเนี่ยหลักสี่ห้าแสนห้าหกแสนโอ้สวยศรัทธาครับ เรียบร้อย ติดดอย ติดดอย แล้วก็มีหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อทาผมไม่เล่น หลวงพ่อทาไม่เล่นเพราะฉีดงานฉีดมามาดีหลวงพ่อทาไม่เล่นมีหลวงพ่ออะไรอีกไม่รู้ผมจำไม่ได้ละผมไม่เล่นอืมผมก็เล่นผมก็เล่นตามตามสไตล์ของผมอะนะก็คืออะไรที่เล่นได้ผมก็เล่นไม่แพงผมก็ผมก็เล่นอืมขนาดพระที่ผ่านงานประกวดมาขายในเว็บ U เว็บ G ผมเคยโดนมานะ เหรียญปู่จ้อยวัดบางช้างเหนือ ลงรูปในเว็บในเว็บ U นะเขาจะมีการคัดกรองนะแต่ก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นสมัยนั้นสมัยนั้นนะผมผมซื้อนะเมื่อสมัยสิบ ประมาณ เก้าปีสิบปีที่แล้วผมซื้อเชื่อไหมในรูปในเว็บ U เนี่ยโอเคเลยนะเขาขายผมเหรียญนึงเกือบ สองหมื่น หรือผู้เจ้าวัดบางช้างเหนือผมซื้อสองเหรียญเขาลดให้ผมเหรียญนึง สองพัน บาทลดให้ลดลดให้แค่เหรียญละ สองพัน บาทนะเหลือเหรียญยังเหลือเหรียญละหมื่นกว่าบาทอยู่นะเกือบ สองหมื่น อยู่ อ่าพอส่งมาปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งใบใบนี้ให้ใบใบประกวดให้ที่ชนะที่หนึ่งงานประกวดพอส่งมาเชื่อไหมพระมันล้างผิวอะ แล้วผมก็โดนหลอกแต่พระแท้นะแต่เป็นพระล้างผิวสุดท้ายจากวันนั้นถึงวันนี้ผมติดต่อเขาไม่ได้อีกเลย ตอนนั้นที่ยังติดต่อกันอยู่ใหม่ๆผมถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเจอครับเขาบอกเดี๋ยวเขาหาให้ครับเดี๋ยวเขาจะส่งให้ครับสิบปีผมยังไม่ได้ใบนั้นเลย ดีว่าผมซื้ออีกองค์มานะเป็นพระกระไหลเดิมแต่ว่าสู้องค์นั้นที่ล้างมาไม่ได้ แต่ล้างมาพ่อผมบอกว่าเป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นเนื้ออะไรนะเนื้อรมดำแต่ล้างแต่ล้างให้เป็นกระไหลทองแต่ผมมาดูแล้วล้างยังไงก็กระไหลทองไม่ขึ้นองค์นั้นน่ะน่าจะเป็นกระไหลทองอยู่แล้วแล้วไปล้างให้มันขึ้นทองสุก นึกออกไหมคือเอาเอากระไหลเอากระไหลใหม่ไปใส่เข้าไปแล้วล้างล้างด้วยกระทิงแดงล้างด้วยอะไรสักอย่างสมัยก่อนที่เขาที่เขานิยมทำกันนะ วงการนี้มันอยู่ยากพี่ๆน้องๆเอ้ย เล่นน่ะต้องใจแข็งเนี่ยขนาดเล่นพระถูกเล่นพระใหม่เนี่ยก็ยังโดนแล้วคุณจะเล่นอะไรกัน ซื้อพระครับใจต้องแข็งจิตต้องแข็งซื้อกับคนที่ใกล้ชิด เมื่อวานนี้ยังมีพี่เขาเขา inbox มาบอกผมอยู่เลยขอให้ดูพระชอบเอ่อเจ้าสัว ผมก็เลยส่งของรุ่นน้องกำลังคุยกันอยู่เลยอีกสองสามคนผมกำลังคุยกันอย่างเมามันเลยในใน inbox เขาก็ส่งมาผมก็เลยส่งพระรุ่นน้องบอกว่ามีผมมีรูปพอดีเลยผมก็เลยส่งพระของผมมาไปให้ดูบอกเนื้อทองเหลืองก็ต้องอย่างนี้พี่ของพี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าคุณมีความรู้คุณจะบอกได้ว่า แท้ เพราะอะไร เก๊เพราะอะไรไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประโยคง่ายๆของของของไอ้พวกเด็กสมัยเนี้ยนะ เก๊พี่เก๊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  ไม่มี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 ยัดวัดยัดวัด เจ็ดเค เล่นพระกันตลกอ่ะนึกออกไหมแต่ผมบอกด้วยว่าพี่พระพี่เนี่ยการต่อช่อทางน้ำการสำลอกมันไม่ได้มันสำลอกไม่ไปทางนี้มันไม่เหมือนการบีบเอแคร์แล้วการทะลักนึกออกไหมพอโลหะมันวิ่งมันวิ่งเต็มองค์พระเขาจะเกิดการทะลักคล้ายๆเอแคร์เวลาเราบีบแล้วมันทะลัก การไหลโลหะของช่อไอ้ของของของยอดองค์จะต้องมีความคมชัดถ้าเป็นไหลถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเทไปปุ๊บจะต้องมีความแหลมคมชัดแต่จะต้องไม่ขึ้นมาเป็นอย่างที่พี่หมอพิทักษ์อย่างที่พี่หมอพิทักษ์บอกว่าจะไม่ขึ้นเป็นทรงจั่วบ้านก็คือขึ้นแหลมไปเลยเป็นสามเหลี่ยม นะแล้วก็การไหลของโลหะของหน้าพระจะต้องไหลเป็นทิศทางจากล่างขึ้นบนเพราะเป็นการคว่ำเทแต่ของเขาไหลจากหลังมาหน้านึกออกไหม และการวิ่งของเส้นของเส้นซุ้มเส้นเส้นซุ้มนะเส้นรัศมีอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เส้นกลีบบัวซุ้มกระจังข้างๆนะ มีการวิ่งเป็นขยักออก และกลับมาเข้าซึ่งการไหลของโลหะต้องวิ่งเป็นเส้นตรงคดบ้างคดได้นิดหน่อยแต่นี่ปลายเขาตวัดออกบางเส้นตวัดออกแล้วขาดช่วงแล้วกลับมาตรงมันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณออกคุณต้องออกคุณออกแล้วคุณต้องวกเข้าคุณต้องมีทางวกที่ที่ smooth ของของโลหะโลหะไม่ใช่วิ่งวิ่งหักศอกศอกปุ๊บเก้าสิบองศา หรือหรือสี่สิบห้าองศาแล้วกลับมาสี่สิบห้าองศาเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คุณเข้าใจไหมแล้วพอคุณตัดตัดโลหะจากช่อมาปุ๊บเนี่ย ตัดโลหะจากช่อมาปุ๊บเนี่ย โลหะที่ตัดออกมาเขาต้องมีความเก่าอมเขียวต่อให้คุณตัดยังไงมันจะต้องมีทิ้งทิ้งร่องรอยความเก่าแต่ก้านช่อเขาผมถึงบอกว่าพระสมัยเนี้ยเขาทำเป็นแบบโบราณเขาเทหล่อช่อแต่พระเขาไม่ได้เทหล่อเขาเอาพระมาติด นึกออกไหมพระมาติดแล้วก็เทหล่อช่อเอา คุณเข้าใจไหมทำพระมาก่อนแล้วมาเราก็มาติดมาติดที่ทางน้ำติดช่อ แล้วก็ค่อยเทเทเททำให้มันดูเป็นธรรมชาติ โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับเป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะ อืมใครใครสะสมยังไงก็ เจ็บตัวก็ต้องเจ็บกันเองเงินเราครับเราหามาได้ด้วยความสุจริตชนะพระฉะนั้นพระที่เราได้มาพระเราจะต้องมีความสุจริตถูกไหมฉะนั้นจะสุจริตไม่สุจริตขึ้นอยู่กับตัวเราเล่นพระเองเจ็บเองอย่าร้องครับขอบคุณครับ